สวัสดีครับ ครับผมชื่อ ยอดนะครับ หรือชัชวินอินทรสังคนาวินครับ ชื่อเล่นชื่อยอด ก็อบรมที่ศูนย์ภูมิรักษ์รุ่นมากับพระครับ เมื่อปีที่แล้วนี่เองครับผมปีหกสามครับ
ผักท้องช้างของพี่ยอดนี่ใส่อะไรไปบ้างครับ
ใส่ไม้ใส่หิน ใส่แกบดิบแกบดำใส่ ทรายด้วย แล้วก็ใส่พวกปุ๋ยคอก ขี้หมูขี้วัวขี้ไก่ แล้วก็ที่นี่มีนมเสียด้วย ไปเอานมเสียของฟาร์มเพื่อนมา ข้างล่างข้างล่าง ก็เอ่อมันก็หมักของมันไป ส่วนข้างบนก็คือเอาพวกเตรียมหน้าดินดีๆ ลงมาลงก่อน เราก็สามารถปลูกได้เลย
อืมครับ
อืม ก็ศึกษาศาสตร์ของพระราชานะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้ามานานละ ตั้งแต่ทำงานอยู่เป็นงานประจำนะครับ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เก็บความรู้อบรมหลาย ๆ ที่ นะครับ พอถึงเวลาคิดว่าตัวเองมีความพร้อมในระดับหนึ่งละ ก็เลยลงมือทำ นะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม ที่บอกว่าคืออบรมตามศูนย์กสิกรรมธรรมชาติหลาย ๆ ที่นะครับ อย่างที่แรกที่ไปก็คือที่มาบเอื้องนะครับ ก็รู้แล้วว่าที่นครนายกเนี่ยก็มีศูนย์ภูมิรักษ์อยู่ ก็เดินทางมาดูงาน นะครับ ดูแล้วก็ชื่นชอบบรรยากาศที่ศูนย์ภูมิรักษ์มากนะครับ ประกอบกับว่าเราได้ซื้อที่ดินที่นครนายกด้วย ก็เลยคิดว่าเรามีศูนย์การอบรมใกล้บ้าน นะครับ ก็เลยเลือกที่จะมาอบรมกับศูนย์ภูมิรักษ์อีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นการทบทวนก่อนที่เราจะลงมือทำแบบจริงจังนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าได้เข้ามาอบรมที่ศูนย์ภูมิรักษ์อีกรอบหนึ่ง ของผมตรงนี้มีทั้งหมด ห้า ไร่นะครับ ก็แบ่งมาจากของพี่สาวทั้งหมด สิบห้า ไร่ ก็รวมกันทั้งสองแปลงก็ ยี่สิบ ไร่ ก็ง่ายๆเลยนะครับ สวนตั้งอยู่ที่จังหวัดนครนายก แล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองชื่อย้อนนะครับ ก็เป็นการผสมกันเลย ก็เป็นสวนนครนายอร์ชเลยครับผม เพื่อให้ง่ายกับการจดจำ แล้วก็ บรรยากาศอยากให้แบบผ่อนคลายง่ายๆ สนุกสนานครับผม เหมือนกับว่าเวลาที่เราทำไปนานๆครั้งเข้าเนี่ย บางทีเราเหนื่อย บางทีเราท้อนะครับ หรือ อุดมการณ์หรือความเชื่อมั่นอะไรเราอาจจะลดลงไปบ้าง นะครับ เราก็พยายามไปเยี่ยมแปลงเพื่อนๆ นะครับ ไปเอามื้อ นะครับ มันเหมือนกับว่าไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับเพื่อนที่เป็นเรื่องร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยมีพี่น้องภมรมากันหลายท่านเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีครูภูมิรักษ์นะครับ มาพาทำกิจกรรมหลายๆอย่าง ก็ถือว่าเป็นการเติมกำลังใจให้กันเป็นอย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ยึดถือเป็นอุดมการณ์มากๆเลยก็คือเรา ยึดถือความเพียรนะครับ ก็คือความเพียรเป็นหัวใจของพ่อนะครับ ก็คือ เรา ทำไม่หยุดนะครับ เราอาจจะทำวันละเล็กวันละน้อยนะครับ แต่ว่าเราทำไม่หยุดเนี่ยสักวันหนึ่งผลความสำเร็จของเราก็คงจะเกิดขึ้นครับผม มาดูสถานที่จริงนะครับ ดูว่าบรรยากาศที่เป็นสถานที่จริงเนี่ยชอบหรือไม่ชอบนะครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองทำได้หรือไม่ได้ ขอให้คนที่คิดว่าตัวเองชอบเนี่ยและมีใจนะครับ ลองมาศึกษาดูนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือใจนะครับ คือถ้าใจชอบนะครับ เราก็จะพยายามทำทุกวิถีทางตามที่ใจเราชอบนะครับ ก็คือเราก็จะไปอบรมนะครับ เราก็จะเดินทางมาดูงานในสถานที่จริงได้นะครับ สุดท้ายเนี่ย สิ่งที่มันจะเป็นความสำเร็จเป็นรูปธรรมเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตามมาหาเราได้เองครับผม อยากให้มาครับ มาเยี่ยมชมที่แปลงนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเสมอครับผม อืมก็คือเนี่ยพืชพี่เลี้ยงหลักๆ ก็คือนอกจากกล้วยแล้วเนี่ยก็แนะนำคือแคเนี่ยเพราะแคเนี่ยนอกจากกินดอกได้เด็ดยอดเด็ดกินยังได้เลย
โลกจะสุขสบายนั้นเป็น
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะประสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง